สวัสดีค่ะ มาทำน้ำก๋วยเตี๋ยวนะ ทำน้ำก๋วยเตี๋ยวง่ายๆนะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวง่ายๆของป้าศรีนะคะ อันนี้ต้มน้ำ เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ แล้วอันนี้เครื่องปรุงมันมีมาให้แล้วนะคะ ซื้อได้จากร้านขายของชำปกตินะคะ เป็นมันจะมีนี่ค่ะ มีข่ามีข่ามีอะไร เครื่องพะโล้น่ะ แล้วก็เขามีห่อมาให้เล็กๆห่อพะโล้เขาเรียกอะไรอย่างนี้นี่ค่ะ นี่ลงไปเลยค่ะ นี่เรียบร้อยลงไปแล้วนะคะ เกลือค่ะ ใส่เยอะเลยเกลือใส่เยอะลงไปเลยค่ะ ประมาณนู่นแหละช้อนช้อนโต๊ะนะ น้ำตาลสี่สามสหายนะน้ำตาลค่ะค่ะ น้ำตาลก้อน น้ำตาลก้อนคือตัวนี้นะคะ นี่น้ำตาลก้อน แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาล น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ทำง่ายๆค่ะ เพราะเราจะกินก๋วยเตี๋ยวเราจะได้ตุ๋นไว้ไงคะ นะ จะได้ตุ๋นไว้ นี่ค่ะ แล้ว ง่ายๆมากเลย นี่ค่ะ ใส่ฝาเขียวลงไป นี่เลย ทัพพีเล็กนี้ ทัพพีเล็ก ไม่ได้ใส่ถ้วยไว้ เพราะว่ามาเอาแบบนี้เลย มาเขาเรียกอะไรนะ ตวงใส่แบบนี้เลย กะเอานะคะ กะเอา ว่าเราเยอะมากน้อยขนาดไหนแบบนี้ นี่ค่ะ น้ำมันหอย ต้มซุปนี่ต้องมีน้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่เยอะก็อร่อย อร่อยเยอะนะ นี่ค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ช้อนนี้เลยแหละ ค่ะ หอม <laughs> หอมเลยแหละ หอมทีเดียวเลย หอมค่ะ แล้วมันก็จะมี โรสดีค่ะ โรสดีนะคะ ใส่ไปเลย นี่ค่ะ ครึ่งก็ได้ โรสดี โรสดี แค่นี้ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เราทำก๋วยเตี๋ยวง่ายๆ นี่ค่ะ ต้มไปเลย หอมใหญ่นะคะ ใส่เป็นถ้วยไปเลย หอมใหญ่ หอมใหญ่ค่ะ แครอทค่ะ ใส่มากใส่น้อยตามชอบนะคะ นี่ค่ะ <coughs> หัวไชเท้าค่ะ หั่นแบบไหนก็ได้ตามใจชอบ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ ดู หั่นตามใจชอบ ได้มาแล้วกลิ่นหอม ไอ้นี่ขึ้นช่าย เป็นขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ หอมเหมือนกัน หอมเหมือนกัน บางคนก็ไม่ใช้นี่ก็ใช้อย่างอื่นได้นะคะ เพราะว่าเราใส่เป็นเป็นของหอม เราก็จะตุ๋นไปแบบนี้นะคะ ต้ม ต้มไป ให้มันเดือดสักพักหนึ่ง ไอ้นี่เดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดอยู่ พอต้มไปสักพักเราก็หรี่ไฟนะคะ ค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆ เราจะไม่ได้ต้มไฟแรงหรอก ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะใส่ไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ใส่ไก่ น่องไก่ค่ะ เดือดปุ๊บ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 ป้าศรีขอเพิ่มไอ้นี่นะคะ นี่ค่ะ น้ำ มันก็เหมือนซีอิ๊วดำนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไป ชอบให้มันเป็นสี สี แต่ชอบสี ให้มันออกเป็นสีสวยๆงามๆนี่ค่ะ อันนี้ของเดนมาร์กนะ เขาทำจาก เขาทำจากอะไร ทำจากมันไหม เนี่ย เป็นธรรมชาตินะคะ เป็นธรรมชาติ นี่ สีสวยงามละ อืม นะคะ น่องไก่ น่องไก่ โอ้ยมองไม่เห็น น่องไก่ <laughs> น่องไก่ค่ะ นะ มองไม่เห็นมันลึกเกิน เดี๋ยวให้ดู น่องไก่ ใส่ตามใจชอบค่ะน่องไก่ แล้วแต่จะใส่ ป้าศรีใส่หมดเล้าเลย <laughs> ใส่หมดฟาร์ม ใส่ไก่หมดฟาร์มเลย ชอบกินเล่นดะ ถึงจะไม่กินเป็นก๋วยเตี๋ยวก็เอามานั่งกินเล่น นี่ ดู ว่าหม้อเล็กๆก็ใส่เต็มหม้อ ปกติแล้วแบบต้มนี้ก็คือจะแบบละโมบโลภมากจริงๆ ใส่แล้วแบบจะแบบนี้เลยค่ะ จะเยอะแบบนี้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีอะไรอีก มีไข่อีกนะ ไม่มีที่ลง นี่ค่ะ จะให้มันยุบก่อนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวผักมันจะออก อ่า น้ำผักจะออกมาอีกนะคะ ดู สีสันสวยงาม ตอนนี้หอมมากค่ะ หอม หอมเครื่องเทศเนาะ หอมเครื่อง เครื่องพะโล้นะคะ หอมเครื่องพะโล้ นอกนั้นเราก็ไม่มีอะไรใส่แล้วนะคะ ไม่มีอะไรใส่แล้ว ก็ต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ดู แต่คนไปอย่างนั้นแหละนะคะ ต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนมันสุก เนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ ไอ้นู่นลงไปเลย ขอไข่ ขอไข่ใส่ขวด นี่ค่ะ ไข่ ชอบเอาลงไปต้ม ทำเหมือนพะโล้นั่นแหละค่ะ นี่ นะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง ไข่นี่เราก็สามารถที่จะแบบ อะไรนะ เยอะเลย เยอะเลย ค่ะ นะ เราก็ปิดฝา เดี๋ยวไข่มันก็จะออกมา ยังมีอีก มันล้น เดี๋ยวก็ไปต้มใส่หม้ออื่นนะค่อย อันนี้เราจะเก็บไว้ได้นะคะ ต้มแบบนี้เราเก็บไว้ได้ เราสามารถที่เก็บไว้ได้ อุ้ย อย่าบอกจม เก็บไว้ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าตอนสุกแล้วจะเป็นแบบไหน อันนี้ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย ตุ๋นนะ ตุ๋น มีไข่ด้วย แล้วเนื้อไก่จะหลุดออกหมดแล้วค่ะ ขาน่องไก่นะหลุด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 ค่ะ เนี่ย มีหลุดนะคะ มีหลุด มีหลุด ดูน่อง น่องมันก็จะมีหลุด เดี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ดู โอ้ย น่องไก่แล้วมันจะหลุดหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ หลุดหมดแล้วนะ ไม่ได้ใส่ขา อ่าโทรศัพท์จับเอา อืม นะ น้ำมัน ก็จะได้ประมาณนี้ สำหรับคนที่ที่ชอบน้ำซุปแบบไอ้นู่นนะคะ ชอบน้ำซุปแบบ ข้นเนาะ น้ำแบบ ตุน ตุนไว้ตั้งตั้งนาน มันหลุดหมดละ แล้วก็มีไข่ด้วยนะคะมีไข่ด้วย ทุกอย่างเปลือยเปลือยเปลือยหมดแล้วค่ะเปลือยเปลือยหมดแล้วเรามาปรุงกันค่ะว่าก๋วยเตี๋ยวจะเป็นแบบไหนนะคะ จะได้มากินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ ไม่ใส่น้ำเยอะไม่ใส่น้ำเยอะเพราะว่ามันจะล้นถ้วย นะคะไม่ใส่น้ำเยอะโอเคค่ะมาดูกันต่อไปจ้า